ครับผมสวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่บทเรียนออนไลน์บายครูกล้วยครับคลิปนี้เป็นคลิป นะครับรายวิชา ดนตรีนะครับจะสลับกับนาฏศิลป์ นะครับในสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนนาฏศิลป์นะครับก็สลับกันไปนะคุณครูกล้วยสอนสองวิชานะครับดนตรีและนาฏศิลป์ นะครับไม่มีการบ้านในการขีดเขียนและก็ถ่ายรูปมาส่งนะครับเพื่อแบ่งเบาภาระงานของนักเรียนนะครับให้นักเรียนไป ทำเต็มที่เลยกับ วิชาที่เป็นวิชาหลักๆเช่นคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์นะครับส่วนวิชาดนตรีให้นักเรียนได้ดู นะครับแล้วก็ให้ได้รู้ได้เข้าใจแล้วก็มีการประเมินเล็กน้อย เป็นการประเมินตนเองนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ถ้านักเรียนมีหนังสือให้นักเรียน หยิบขึ้นมาอ่านประกอบตามด้วยนะครับเพื่อด้วยความรวดเร็วนะครับ ในคลิปนี้คุณครูออกตัวก่อนว่าทุกคลิปเลยของคุณครูนะครับก็จะเป็นการอัดสดนะครับไม่ได้การตัดต่อเป็นการบรรยายสดๆเลยนะครับอาจจะมีเสียงคลื่นรบกวนเสียงนักเรียนอาจเสียงเด็กวิ่งแถวนี้นะครับลูกคุณครูแล้วก็อาจจะมีเสียงออดโรงเรียนอาจจะมีเสียงหมาเห่าหรืออาจจะมีเสียงรถวิ่งผ่าน นะครับนักเรียนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยตรงนี้แล้วกันนะครับว่าเป็นเป็นคลิปที่อัดสดเลยนะครับโอเค มาเข้าเรื่องกันวันนี้นะครับวันนี้นักเรียนชั้นป .หก นะครับเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของ เครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีสากล นะครับเครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีสากล นะครับแต่ส่วนในคลิปนี้นะครับเราจะเรียนแค่เครื่องดนตรีไทยเท่านั้นนะครับเราจะเรียนรู้ในเรื่องของเครื่องดนตรีไทยเท่านั้น นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นตัวกำหนดว่านักเรียนมีความรู้เมื่อนักเรียนได้เรียนหน่วยการรู้ที่สอง นักเรียนต้องจำแนกนะครับประเภทและหน้าที่ของเครื่องดนตรีไทย และเครื่องดนตรีที่มาจากวัฒนธรรมต่างๆได้ ง่ายๆครับคือนักเรียนต้องจำแนกได้ นะครับแบ่งประเภทได้เมื่อนักเรียนเรียนจบหน่วยนี้แล้วนะครับนั่นคือนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจอย่างเต็มที่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับนี่คือตัวชี้วัดนะครับ โอเคครับ มีหนังสือดูประกอบเลยนะครับ นะครับเครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีสากลนั้นเมื่อกี้ครูสอนไปแล้วนะครับว่าเครื่องดนตรีไทยมีทั้งหมดสี่ประเภท นะครับเครื่องดนตรีไทย ตีสีตีเป่านะครับแล้วก็เครื่องดนตรีสากลแบ่งเป็นห้าประเภท นะครับเราเรียนรู้ตั้งแต่ป .ห้า แล้วนะครับเครื่องเป่าลมทองเหลืองเครื่องเป่าลมไม้เครื่องตีกระทบนะครับมันเราเรียนกันแล้วนะครับแต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของเครื่องดนตรีพื้นบ้านนะครับเราจะเรียนรู้ของเครื่องดนตรีพื้นบ้านในแต่ละภาค นะครับในแต่ละภาคมีภาคอะไรบ้างนะครับวันนี้นักเรียนจะได้รู้ในเรื่องของเครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสานนะครับ แล้วก็ภาคใต้ ให้ได้รู้ว่าในแต่ละภาคนั้นมีเครื่องดนตรีประเภทนี้อยู่ หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้เคยเห็นนะครับ ทีนี้เรามาดูอ่ะตาม PowerPoint เลยนะครับ ก็คือในหนังสือเห็นไหมครับ ได้ยินเสียงออดไหม อันนี้คือการอัดสดนะครับครูอัดสดเลย เดี๋ยวเราสักครู่ให้เสียงออดหายไปก่อน เอาหายไปแล้ว โอเค คราวนี้เรามาดูในเรื่องของเครื่องดนตรีพื้นบ้านในแต่ละภาคนะครับ นะครับ จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่สร้างความบันเทิงสนุกสนานให้คนในแต่ละท้องถิ่น แบ่งออกเป็นสี่ประเภทก็คือดีดสีตีเป่า นะครับ ดีดสีตีเป่ามีเครื่องดนตรีอยู่สี่ชนิด ดีดสีตีเป่าและแบ่งออกเป็นภาคๆอีก ในแต่ละท้องที่จะมีเครื่องดนตรีไม่เหมือนกัน นะครับ เช่นนะครับ เครื่องดีดก็จะเป็นพิณและซึง เครื่องสีก็จะเป็นสล้อนะครับ เครื่องตีก็จะเป็นกองยากองชาตรีกองทัดโปงลาง เครื่องเป่าก็เป็นปี่แนปี่กะหลอนะครับ วันนี้เราจะแบ่งแยกตามภาคนะครับ นะครับ รายละเอียดก็คือเครื่องดนตรีในแต่ละภาคนะครับมีความแตกต่างกัน เช่นเช่นเดียวกับภาษานะครับ ภาษาในแต่ละภาคก็จะไม่เหมือนกัน ภาคเหนืออาจจะอาจจะพูดยาวหน่อยนะครับ ภาษาอีสานก็อาจจะเร็วหน่อย ยิ่งเป็นภาคใต้ก็ยิ่งจะเร็วขึ้นอีก เพราะฉะนั้นวิธีการบรรเลงแล้วก็ลักษณะของเครื่องดนตรีก็แตกต่างกันเหมือนกับภาษาครับ แล้วก็ในแต่ละประเภทจะมีบทบาทที่มันแตกต่างกัน แล้วก็ขึ้นอยู่กับขนบธรรมเนียมประเพณีในแต่ละท้องถิ่นทำให้เครื่องดนตรีนั้นมีความแตกต่างออกจากกันด้วยกันนะครับ โอเคดูต่อไปเลยครับ คืนนี้เรามาดูเครื่องดนตรีภาคเหนือกันก่อนนะครับ ภาคเหนือ เดี๋ยวคุณครูจะมีวิดีโอนะครับ เพื่อให้นักเรียนดูให้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ให้ดูภาพประกอบไปก่อนนะครับ นี่คือพินเพี้ยนะครับ ชื่อของเขาคือพินเพี้ย ต่อไปครับเป็นสล้อ นะครับ พินเพี้ย นะครับ เป็นดีดนะครับ อันนี้เป็นประเภทสี นะครับ เราจะแบ่งแยกเป็นเครื่องดนตรีภาคเหนือ ดีดสีตีเป่านะครับ เครื่องดนตรีภาคเหนือและเรื่องแต่ละภาคจะเป็นแบ่งแยกเป็นเครื่อง ดีด เครื่องสี เครื่องตี เครื่องเป่านะครับ นี่เราอยู่ภาคเหนืออยู่นะครับ ภาคเหนือเมื่อกี้ดีดก็เป็นพินเพี้ยนะครับ ประเภทสีก็จะเป็นสล้อ นะครับจำว่าให้นักเรียนจำแนกว่าเครื่องดนตรีชื่ออะไร นะครับ อยู่ภาคอะไรนะครับ แล้วมันทำอะไรได้บ้าง นะครับ มาดูประเภทตีกันบ้างครับ ของภาคเหนือจะเป็นกองสะบัดชัย นะครับ ใช้คนถือสองข้างตรงนี้นะครับ ต่อไปครับประเภทเครื่องเป่าของภาคเหนือก็จะเป็นปี่แน่ นะครับ โอเคนะครับมาดูทีนึงครับดีดสีตีเป่าของภาคเหนือก็จะเป็นพิณเพี้ย สล้อ กลองสะบัดชัยแล้วก็ปี่แน่ นะครับนี่คือประเภทประเภทเครื่องดีด เครื่องสีเครื่องตีเครื่องเป่าของภาคเหนือนะครับโอเคเสร็จจากตรงนี้คุณครูจะมีวิดีโอให้นักเรียนดูเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ให้ดูภาพประกอบไปก่อนโอเคนะครับต่อไปภาคกลางนะครับภาคกลางเหมือนกันครับก็จะมีดีดสีตีและเป่ามีอะไรบ้าง นะครับเครื่องแรกก็คือเป็นจะเข้จะเข้ใช้ดีดครับอันนี้เป็นภาคกลางนะครับ เป็นภาคกลางนะครับ ต่อไปครับเป็นประเภทสีครับเป็นซอด้วง นะครับรายละเอียดต่างๆนักเรียนก็เดี๋ยวลองอ่านเพิ่มเติมนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีแบบทดสอบให้นักเรียนทำด้วยนะครับนี่เป็นประเภทเครื่องสีของภาคกลางครับต่อไปครับเป็นเครื่องตีของภาคกลางนะครับเป็นกลองยาว นะครับกลองยาวอยู่ภาคกลางนะครับใช้ตี ต่อไปครับจะเป็นประเภทขลุ่ยขลุ่ยมีหลายประเภทเลยนะครับมันจะเป็นขลุ่ยอู้ขลุ่ยเพียงออขลุ่ยหลิบนะครับ มีสี่ประเภทขลุ่ยนะครับขลุ่ยอู้ขลุ่ยเพียงออขลุ่ยหลีบนะครับสามประเภทอ่าคราวนี้ ทบทวนครับ ภาคกลางมีอะไรบ้างเครื่องดีดเป็นจะเข้เครื่องสีเป็นซอด้วงนะครับเครื่องตีเป็นกลองยาว นะครับเครื่องเป่าเป็นขลุ่ยนะครับนี่เป็นประเภทดีดสีตีเป่าของเครื่องตีพื้นบ้านของภาคกลางครับต่อไปครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนั่นเอง นะครับเหมือนเดิมครับเครื่องดีดเครื่องสีเครื่องตีและเครื่องเป่าของภาคอีสานครับหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะเป็นพิณครับ พิณ นะครับ ครับถ้าเป็นดีดก็จะเป็นซอบั้งนะครับดูตามภาพไปนะครับเป็นซอบั้ง เครื่องตีครับโปงลาง คล้ายๆระนาดนะครับ เครื่องเป่าก็จะเป็นแคนครับนี่คือเครื่องดีดเครื่องสีเครื่องตีเครื่องเป่าอ่าทวนอีกทีนะครับ ภาคอีสานครับหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเครื่องตีพื้นบ้านมีประเภทอะไรบ้างเครื่องดีดนะครับพิณ สีซอบั้ง ตีโปงลางและเป่าแคนครับ ต่อไปครับเครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคใต้นะครับภาคใต้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าเป็นเครื่องตีซะส่วนใหญ่นะครับพื้นบ้านภาคใต้เป็นกองชาตรีนะครับ เป็นกองชาตรี นะครับ หลักๆก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องตีนะครับของภาคใต้นะครับเป็นกองชาตรีแล้วก็เครื่องเป่าก็จะเป็นปี่กาหลอนะครับใช้บรรเลงส่วนใหญ่เป็นบรรเลงงานศพนะครับตรงนี้มีในข้อสอบเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ภาคใต้ก็จะมีสองอย่างที่เป็นเครื่องตีและเครื่องเป่านะครับ โอเคคราวนี้เรามาลองดูตัวอย่างกันเป็นรูปภาพเลยแล้วก็มีจะมี สักครู่นะครับ เป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูในเรื่องของเครื่องดนตรีในแต่ละภาคกันนะครับ นักเรียนพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชม นะครับวิดีทัศน์นะครับ ต้องขอขอบคุณ ช่อง YouTube ด้วยนะครับ เพื่อ เป็นความรู้ในเรื่องของวิดีโอพื้นดนตรีพื้นบ้านในแต่ละภาคนะครับ ให้นักเรียนไปชมกันนะครับ โอเค พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเราในรายการ Music Around the World รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักดนตรีทั่วทุกมุมโลก และในสัปดาห์นี้ เราจะพาทุกคนไปที่ไหน เตรียมไปชมกันเลย ครับและในสัปดาห์นี้เรามาอยู่กันที่ประเทศไทย เราจะพาทุกคนไปรู้จักดนตรีไทยประเภทหนึ่ง ที่มีชื่อว่าดนตรีพื้นเมือง ดนตรีพื้นเมือง เป็นการสร้างสรรค์บทเพลงการขับร้อง การเล่นดนตรีของผู้คนในท้องถิ่น โดยเชื่อกันว่าดนตรีพื้นเมืองนั้น เกิดจากการที่คนเราได้ยินเสียงที่เกิดขึ้นต่างๆ จากธรรมชาติ เช่น เสียงลมพัดพัด เสียงฟ้าร้อง เสียงของสัตว์ต่างๆ แล้วนำมาประดิษฐ์ดัดแปลงให้เป็นเครื่องดนตรีชนิดต่างๆ ซึ่งดนตรีพื้นเมืองของแต่ละท้องถิ่น จะมีลักษณะเฉพาะ มีความแตกต่างกันไปตามลักษณะของวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ของคนในแต่ละท้องถิ่น ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นภูมิภาคต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ดนตรีพื้นเมืองภาคเหนือ สอง ดนตรีพื้นเมืองภาคกลาง สาม ดนตรีพื้นเมืองภาคอีสาน และ สี่ ดนตรีพื้นเมืองภาคใต้ วงดนตรีพื้นเมือง เป็นวงดนตรีที่อยู่ในท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เครื่องดนตรีที่ใช้เล่นไม่กำหนดตายตัวว่าจะเล่นอะไรบ้าง ขึ้นอยู่กับสภาพท้องถิ่นนั้นๆ แต่จะมีเครื่องดนตรีที่เป็นสัญลักษณ์ของท้องถิ่น เป็นเป็นตัวหลักในการแสดงดนตรี ดังนั้นวงดนตรีพื้นเมืองจึงมีลักษณะแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่น วงดนตรีพื้นเมืองภาคเหนือ มีหลายรูปแบบ มีทั้งวงดนตรีที่บรรเลงทั่วไป และวงดนตรีบรรเลงประกอบการแสดงต่างๆ โอกาสในการแสดงมักแตกต่างกันไปตามลักษณะของวงดนตรี เช่น วงกลองมองเซิง เป็นวงดนตรีที่บรรเลงประกอบการฟ้อนมองเซิง นอกจากนี้ยังมีวงสะล้อซอซึง วงปี่จุ่ม วงกลองสะบัดชัย เป็นต้น เครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคเหนือที่สำคัญมีหลายชนิด เช่น ซึง สะล้อ ปี่จุ่ม กลองสะบัดชัย กลองปู่จา หรือกลองปู่เจ เป็นต้น วงดนตรีพื้นเมืองภาคกลาง วงดนตรีพื้นเมืองภาคกลางมีด้วยกันหลายวง เช่น วงปี่พาทย์พื้นบ้าน วงปี่พาทย์นางหงส์ วงปี่พาทย์มอญ เป็นต้น โอกาสในการแสดงมีความความแตกต่างกันไปตามรูปแบบของวงดนตรี เช่น วงปี่พาทย์มอญและวงปี่พาทย์นางหงส์ นิยมบรรเลงในงานศพ เป็นต้น เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงในวงดนตรีพื้นเมืองภาคกลาง ที่เป็นที่รู้จัก เช่น ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ขลุ่ยเพียงออ ซออู้ จะเข้ ซอด้วง ฆ้องวงวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก ตะโพน กลองทัด ฉิ่ง ฉาบเล็ก กรับ โหม่ง เป็นต้น วงดนตรีพื้นเมืองภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีวงดนตรีอยู่หลายภาคด้วยกัน เช่น วงโปงลาง หรือคณะโปงลาง เรียกชื่อตามเครื่องดนตรีที่ใช้เป็นหลัก คือ โปงลาง วงกันตรึม เป็นวงดนตรีพื้นเมืองที่นิยมเล่นในแถบอีสานใต้ โดยเฉพาะจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ และจังหวัดศรีสะเกษ นอกจากนี้ยังมีวงแคน วงตุ้มโมง เป็นต้น เครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคอีสาน เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงในวงดนตรีภาคอีสานที่สำคัญสำคัญ เช่น โปงลาง แคน พิณ โหวด เป็นต้น วงดนตรีพื้นเมืองภาคใต้ มีวงดนตรีหลายประเภทด้วยกัน เช่น วงกาหลอ วงรองเง็ก วงปี่พาทย์ราตรี วงโต๊ะครึม เป็นต้น ซึ่งวงดนตรีแต่ละประเภทประเภทจะบรรเลงในงานที่แตกต่างกัน เช่น วงดนตรีหนังตะลุง จะใช้บรรเลงประกอบหนังตะลุงโนรา ส่วนวงกาหลอมักเล่นในงานศพเป็นส่วนใหญ่ เครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคใต้ที่เป็นที่นิยม เช่น ทับ รำมะนา กลอง โมง กลองชาตรี ฆ้องคู่ เป็นต้น ถึงแม้ดนตรีในทุกๆที่จะมีความแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรม แต่ดนตรีนั้นกลับถูกยกให้เป็นภาษาสากลที่ทำให้ทุกคนที่ฟังนั้นมีความสุข สำหรับวันนี้ รายการ Music Around Around the World ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผม
ต้องขอขอบคุณนะครับวิดีโอจากคุณวราวรานนท์ด้วยนะครับในเรื่องของเนื้อหาสาระดีๆที่ให้นักเรียนนั้นได้รู้เพิ่มเติมในความเข้าใจนะครับโอเคนักเรียนนักเรียนอาจจะได้เห็นภาพนะครับแล้วก็อาจจะจำแนกแยกแยะประเภทต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงพื้นเมืองของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคใต้นะครับว่าเครื่องตีในแต่ละภาคนั้นแบ่งแยกออกเป็นดีดสีที่เป่ามีอะไรบ้างนะครับนักเรียนอาจจะพอภาพอาจจะเข้าใจถ้าไม่เข้าใจย้อนคลิปกลับไปดูตัวอย่างแล้วกันนะครับนะครับจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับอยู่บ้านล้างมือให้สะอาดอย่างสม่ำเสมอออกจากบ้านสวมแมสด้วยนะครับที่สำคัญอย่าออกเลยนะครับเก็บตัวอยู่บ้านแล้วกันนะครับ work from home นะครับเรียนอยู่บ้านเท่านั้นดีที่สุดนะครับยังไงก็คลิปต่อไปนะครับพบกันกับในวิชานาฏศิลป์ละกันนะครับโอเควันนี้คุณครูกล้วยขอลาไปก่อนนะครับเรียนออนไลน์บายครูกล้วยครับผมไปก่อนครับบ๊ายบายครับ